กรกฎาคมกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ผมมีปืนมือสองกระบอกใหม่ที่ผมเพิ่งซื้อมาไม่นานนะครับ นำมารีวิวให้กับท่านผู้ติดตามได้รับชมกันนะครับ เริ่มจากกล่องภายนอกนะฮะกล่องภายนอกเป็นกล่องงานไทยนะครับผมซื้อมาแล้วก็มาทาสี บุสักหลาดด้วยตัวเองนะครับแต่อุปกรณ์ภายในเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่ผมได้มานะครับทั้งชุด ก็จะเป็น แม็กสองตัวนะครับแม็กนี่เป็นแม็กบรรจุแปดนัดนะครับยี่ห้อวิลสันนะครับ มียางรองส้นแม็กสภาพดีทั้งคู่นะครับ แล้วก็ อาจจะมีตัว พวกคู่มือนะครับประแจและใบรับรอง นะครับ ส่วนตัวปืนเนี่ยที่ได้มาก่อนจับปืนนะฮะเราก็ต้องตรวจสอบความปลอดภัย แม็กที่ติดตัวปืนมาก็จะเป็นแม็กยี่ห้อ นะฮะวิลสันรุ่นวิลสันคอมแบทนะฮะ วิลสันคอมแบท นะครับเวลาใช้งานก็สามตัวแม็กสามตัวนี้ไม่ต้องห่วงนะครับพร้อมรบป้องกันตัวก็เกินพอครับ ปืน Les Baer Monolith กระบอกนี้เนี่ยเป็นรุ่น Monolith Heavyweight นะฮะคือรางเต็ม นะครับเรียกว่าเป็นรุ่นที่ท็อปสุดสวยสุด ในประเทศไทยหรือว่าบ้านเราณเวลานี้สำหรับ range ราคาปืนที่ราคาต่ำกว่า สองแสน หรือ สองแสน นิดๆนะครับแต่สำหรับพวกปืนที่ราคาเกิน สามแสน เราไม่พูดถึงกันนะครับ นะฮะปืนที่ราคาที่ประชาชนก็จับต้องได้ก็คือตัว Les Baer Monolith เนี่ยคือสูงสุดแล้วนะครับ ราคาเรียกว่าราคาหน้าร้านปัจจุบันเนี่ยปีหกห้าเนี่ยโทรถามกันไม่นานราคาอยู่ที่ สองแสน นะฮะถ้าพร้อมทำใบผมว่าก็ต้อง สองแสน บวกนะฮะ ลองดูรายละเอียดตัวปืนครับ เริ่มจากด้ามนะฮะด้ามก็มีการแกะเลเซอร์ รูปคนยิงปืนใหญ่นะฮะใส่หมวกเป็นเอกลักษณ์ของปืนยี่ห้อ Les Baer นะครับ นะครับ แล้วก็ตัวปืนนั้นผิวพรรณงดงามนะครับ ผิวพรรณงดงาม main spring main spring ด้านหลังเนี่ยผมเปลี่ยน นะฮะเปลี่ยนแล้ว เป็นยี่ห้อ S-Bow นะครับ ให้ มีการแกะ ลายการเลื่อนได้คมมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีการเลื่อนตรงสไลด์ด้านหลังกับด้านหน้านะครับ ด้านข้างปืนด้านซ้ายเขียนว่าจุดสี่ห้า ACP หรือ สิบเอ็ด มม นะครับ ศูนย์หลังนะฮะระบุว่า Les Baer นะครับ เป็นรูป คน ถือ ปืนใหญ่ยิงนะครับเป็นศูนย์ปรับได้นะครับ ศูนย์หน้าก็เป็นศูนย์เรืองแสง ไม่ใช่ฮะศูนย์หน้าเป็นศูนย์ศูนย์อ่าศูนย์ตายนะฮะเป็นแท่งดำธรรมดา นะครับ บริเวณด้านซ้าย ให้ให้ด้านขวาของตัวปืนนะฮะ ก็ เหมือนกันมีรอยกันลื่นนะครับซ้าย ด้านหน้าด้านหลังนะครับ แล้วก็เขียนว่า Baer Custom ก็คือ Les Baer เนี่ยเป็นปืนที่เรียกว่าแต่งจากโรงงานนะฮะตัวปืนเดิมๆนะ fit fitting เขาแน่นมากๆนะฮะขึ้นลำเนี่ยลำบากเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นปืนที่แต่งมาแล้วนะครับการขึ้นลำก็จะเบาลงนะครับ อันนี้คือเบาลงแล้วนะครับถ้า ถ้าเดิมๆที่ผมได้มาเนี่ยเขามีอุปกรณ์เดิมมาด้วยเนี่ย คือ สปริงเขาแข็งมากครับแข็งมากขึ้นลำลำบากไม่สามารถถอดด้วยมือเปล่าได้นะครับ ไม่สามารถถอดด้วยมือเปล่าได้นะครับ จะต้องนะฮะมีประแจขันบูทนะครับ สำหรับปืน Les Baer Monolith ตัวนี้เนี่ยราคามือสองนะฮะในบ้านเราราคาน่าจะเฉลี่ยอยู่ที่ไม่ต่ำจากประมาณแสนสี่นะครับ ประมาณแสนสี่สำหรับบ้านเราณเวลานี้นะครับมือสองนะครับ ถ้าอุปกรณ์ครบๆด้วยนะฮะอาจจะมีแสนหกแสนเจ็ดนะฮะแต่มือหนึ่งนะฮะหน้าร้านตอนนี้ก็หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทที่ผมโทรถามนะครับหลายๆร้านก็ราคานี้นะครับอันนี้ไม่รวมค่าทำใบอนุญาตนะฮะ ถ้าทำใบอนุญาตก็ตกประมาณผมว่าต้องมีสองแสนขึ้นไปนะครับ เป็นปืนที่สวยที่สุดนะฮะเรียกว่าสวยที่สุดสำหรับ ปืนที่ประชาชนจะครอบครองได้ณเวลานี้ในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ราคาสูงที่สุดถ้าไม่รวมปืนที่มีราคาสูงเกินกว่า สองแสน บาทนะครับตัวนี้เป็นปืนที่อยู่ในเรทที่เรียกว่าสูงมากที่สุดแล้วนะครับแล้วความแม่นยำไม่ต้องพูดถึงครับถ้าใช้ปืนตัวนี้ยิงเนี่ย แล้วไม่แม่น ต้องปรับที่ตัวคนยิงอย่างเดียวครับไม่ต้องปรับที่ตัวปืนครับเพราะว่าปืนนั้นดีมากนะฮะได้ใบรับรองมาว่า ในระยะรู้สึกก็จะเป็นห้าสิบนะฮะระยะห้าสิบเมตรหรือห้าสิบหลานะฮะกลุ่มกระสุนก็ประมาณไม่เกินหนึ่งนิ้วนะครับ ใช้เครื่องยิงนะฮะใช้เครื่องยิงก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นปืนรุ่นที่ โชว์ได้ ใช้ได้นะครับ โชว์ได้ใช้ได้ปั้น X เนี่ย แข่งได้เลยนะฮะปั้น X แข่งได้เลย แข่งได้กับทุกยี่ห้อเลยนะครับปั้น X แล้วก็สวยจริงๆนะครับ มี safe ซ้ายขวานะฮะนางนกแล้วคนถนัดมือซ้ายก็ใช้ safe ด้านซ้ายนะครับคนถนัดมือขวาก็ใช้ safe ด้านขวา นะฮะ งดงามจริงๆนะครับ เมื่อเรา ยิงอันนี้แม็กแบบ ไม่มี ปลอกนะครับ แปดนัดนะฮะบรรจุกระสุนแปดนัด หมดแล้วนะฮะเติมเข้าไปนะครับ นะฮะเติมเข้าไป เป็นยี่ห้อวิลสันนะครับทั้งหมดเลยนะครับ ปืนตัวนี้ผมได้มาเป็นปืนที่ได้มาอุปกรณ์ครบของครบ แล้วก็สวยจริงๆนะครับสวยจริงๆแม็กอะไรก็แล้วแต่สภาพใหม่มากแทบไม่ได้ใช้เลยนะครับประกอบกับมีคู่มือมาพร้อมด้วยด้วยเลยนะครับปืนกระบอกนี้ผมไม่ได้ใช้นะครับผมซื้อมาเนี่ยเรียกว่าใส่ตู้โชว์ไว้อย่างเดียวนะครับผมไม่ได้ใช้ นะครับ เพราะว่าปืนใช้ผมมีเยอะแล้วนะครับอันนี้เป็นปืนที่เรียกว่าเอาไว้โชว์ นะครับก็ จบกันไปนะครับสำหรับการรีวิวปืนยี่ห้อ Les Baer รุ่น Monolith Heavyweight ก็ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามและผู้สนใจนะครับหากผู้ผู้ติดตามผู้สนใจปืนอาวุธปืนเนี่ยอยากจะทราบว่ามีกระบอกใหม่ๆอะไรบ้างที่จะนำมารีวิวกันก็ขอให้กดติดตามช่องเอาไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ